Teofimo ก็กำลังจะเจอกับ Shakur Stevenson ในวันที่ 31 มกราคมนี้สำหรับ OnSight นะ OnSight ถือว่าศึกเนี้ยเป็นศึกที่ 2 คนที่มีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันมาเจอกันในเวลาที่เหมาะสม เพราะว่าทั้งสองคนก็ยังอายุน้อยอยู่ แล้วก็ไม่ได้เหมือนแมนนี่ปาเกียวกับฟลอยด์เมย์เวเทอร์ที่เจอกันในตอนที่เขาแก่กันแล้ว เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์แล้วก็มาพูดถึงสไตล์ทั้งสองคนกัน แล้วก็ปัจจัยสำคัญที่จะเป็นตัววัดว่าใครจะชนะ นั้นเริ่มจาก Shakur Stevenson กันดีกว่า Shakur นะในสำหรับ OnSight OnSight คิดว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ชอบต่อยในระยะไกล แล้วก็ใช้หมัดขวาในการวัดระยะเป็นหลัก เขาจะมีมวยที่ค่อนข้างต่อยตามตำรา แล้วก็ไม่ได้แบบหวือหวามาก แต่ว่าเป็นคนที่ต่อยด้วยยาก เป็นเพราะว่าหนึ่งคือ Shakur Stevenson อ่ะนิสัยของเขาคือเขาจะทำยังไงก็ได้ให้เขาชนะ เขาจะไม่ค่อยสนเรื่องพวก entertain หรือว่าพวกแบบต้องทำให้คนดู happy ในการต่อยของเขา คือเขาจะมีความเป็นผู้ชนะสูงมาก คือเขาจะทำยังไงก็ได้ให้เขาชนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Shakur Stevenson อ่ะเขาเคยบอกว่าเขามีพรสวรรค์คือเรื่องตาของเขาที่เขาอ่ะจะเป็นคนที่ตาไวมากๆ มันเลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่คนอ่ะจะต่อยเขาไม่ค่อยโดน ถึงแม้ว่าถ้าเทียบกับ TO อ่ะสำหรับ OnSight คิดว่า Shakur Stevenson อ่ะ head movement หรือว่าการขยับหัวของเขาอ่ะก็ไม่ได้แบบหวือหวามากนะ แล้วก็ไม่ได้โดดเด่น แต่มันคือระยะที่เขาอ่ะคำนวณไว้แล้วว่าตรงไหนเขาจะโดนหรือตรงไหนเขาจะไม่โดน และเขาเลือกที่จะใช้ขาในการป้องกันมากกว่าใช้หัว ซึ่งมันต่างจาก TO ที่ TO จะมีความ athletic คือ OnSight ก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไร แต่ว่าคือทุกคนเคยเห็นไหมแบบตอนพวกเราเด็กๆอ่ะมันจะมีเหมือนเด็กคนหนึ่งที่เก่งไปทุกกีฬาเลยอ่ะแบบเหมือนเขามีพรสวรรค์ที่จะสามารถเป็นทุกกีฬาไวแล้วก็มีความ sense เรื่องกีฬาที่ค่อนข้างไวกว่าคนอื่น แล้วก็เป็นเหมือนอัจฉริยะเลยในด้านกีฬา ซึ่ง OnSight คิดว่า TO เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ต่อยไม่เหมือนกับ Shakur Stevenson เลยนะ แต่ว่าทั้งสองคนอ่ะจะเป็นคนที่ชอบ counter puncher เหมือนกัน ก็คือถ้าสมมุติว่า TO เขาสามารถรู้ระยะของคู่ต่อสู้แล้วอ่ะแล้วก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งเขาจะไม่ค่อยเน้นใช้การ์ดแล้วใช้ head movement หรือว่าการ pull counter ในการสวนคู่ต่อสู้ ซึ่งดูผิวเผินนะ TO กับ Shakur Stevenson อ่ะถึงจะเป็น counter puncher เหมือนกันแต่ว่า Shakur Stevenson เขาจะเน้นไปที่การใช้ขาในการถอยเป็นเส้นตรง แล้วก็คุมระยะและใช้หมัด 1 2 3 หรือว่า 2 3 2 3 ในการทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถมาระยะที่พวกเขาต้องการได้ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่า TO สามารถฝ่าการป้องกันของ Shakur ได้ไหม และสามารถเดินตามเกมของเขาได้หรือเปล่า ส่วนปัจจัยหลักนะสำหรับ OnSight อ่ะ OnSight คิดว่าใครที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเล่นไปตาม game plan ของตัวเองได้จะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าสมมุติว่า Shakur สามารถคุม pace ตัวเอง หรือว่าคุมความไวหรือคุมเกมได้อะด้วยหมัดแจ๊บอะ TO ก็จะต่อยยากขึ้น และ TO ก็จะเป็นฝ่ายกดดัน เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างนะคือ TO อ่ะฟอร์มของเขาไม่ค่อยจะมั่นคง แล้วก็ดูเหมือนว่าจิตใจของเขาอ่ะมันจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับ Shakur Stevenson เหมือน TO เขาจะต่อยตามอารมณ์ของเขาอ่ะเอาจริงๆ OnSight ก็คิดว่าเขาต่อยเหมือนหมัดเมามากเลยนะ เพราะว่าบางคลิปที่ OnSight เห็นนะคือการป้องกันของเขามันไม่ตามหลักสูตรเลย แล้วก็เป็นการป้องกันที่อันตรายมากๆ แต่ก็พอดู slow motion ก็เท่สุดๆเลย OnSight ก็นับถือมาก เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าใครก็สามารถทำได้อะแต่ถ้าสมมุติว่า TO สามารถใช้ความฟรีหรือว่าสามารถ relax แล้วก็เล่นไปตามเกมของเขาได้โดยที่ไม่ได้มีความกดดันอะและใช้ head movement หรือว่าใช้การขยับที่ทำให้ Shakur Stevenson ต้องคิดหนักหรือว่าคิดเยอะ มันก็จะสามารถทำให้ Shakur ไม่สามารถเล่นไปตามเกมเขาได้ หรือว่าไม่สามารถคุมด้วยหมัดแจ็บเขาเพราะว่าเขาก็กลัวว่า TO จะเคาน์เตอร์มันจะทำให้ TO สามารถต่อยไปตาม game plan ของเขาได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ TO เขามีหมัดที่ออกมาหลายทิศทางมากๆ แล้วก็อย่างที่ OnSight บอกคือ การที่เขาไม่ได้ต่อยตามตำรา มันทำให้หมัดที่ออกมา มันสามารถออกมาได้ทุกทิศ และเราก็ต้องมาดูกันว่า Shakur จะรับมือกับอย่างนั้นยังไง ซึ่งการที่ TO จะเดินตามแผนของเขาอะสำหรับ OnSight ก็คิดว่ามันมีmoment หนึ่งของ Shakur Stevenson ในแมตช์ที่แล้วที่เขาเจอกับเซเพดา OnSight คิดว่า TO จะต้องเข้าไปแล้วก็ออกหมัดชุด แล้วพอ Shakur Stevenson จะเคาน์เตอร์หรือว่าเริ่มอ่านจังหวะหมัดของ TO ได้อะ TO ก็ต้องมีskill พอที่จะเปลี่ยนจังหวะในการออกหมัด หรือว่าไม่ได้ออกหมัดในจังหวะเดิมๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า TO โชว์จังหวะที่ซ้ำไปซ้ำมากับ Shakur Stevenson อะมันจะสามารถทำให้ Shakur Stevenson อะจับทางได้ แล้วก็อาจจะทำให้ TO ไม่สามารถเดินเกมของเขาได้ตลอดทั้ง 12 ยก ซึ่งถ้าสรุปนะ OnSight คิดว่าแมตช์เนี้ยมันสามารถเป็นแมตช์ที่น่าเบื่อมากๆในเชิง entertain อะแต่ว่า OnSight คิดว่ามันจะเป็นแมตช์ที่ค่อนข้าง skill สูง เขาเรียกอะไรอะมันจะเป็นแมตช์ที่ถ้าเป็นฝรั่งเขาจะเรียกว่า chess match หรือว่าเป็นแมตช์ที่ใช้สมองมากกว่าใช้กำลัง แล้วก็เป็นแมตช์ที่เหมือนเล่นหมากรุกอะเออ อะไรประมาณนั้น หรืออีกแบบหนึ่งที่ OnSight มองเห็นนะก็คือ ถ้าสมมติว่า TO สามารถเดินเกมในครึ่งแรกได้อะมันจะทำให้ Shakur Stevenson จะต้องทำยังไงก็ได้ หรือว่า Shakur Stevenson จะต้องเดินหน้ารุกมากขึ้น แล้วมันจะทำให้แมตช์นี้เป็นแมตช์ที่มัน แต่ถ้าสมมติว่า Shakur สามารถเดินเกมได้ตั้งแต่ครึ่งแรกอะ OnSight ก็คิดว่ามันน่าจะกลายเป็น chess match หรือว่าเป็นแบบแรกที่ OnSight เพิ่งพูดไป แล้วทุกคนล่ะคิดเห็นยังไงคิดว่าแมตช์นี้จะน่าเบื่อไหมหรือว่าคิดว่าทั้งสองคนจะแลกกันสูสี และเป็นแมตช์ที่ 50-50 ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะสำหรับ OnSight ก็คิดว่าเป็นไปได้สูงที่ Shakur Stevenson จะชนะ เพราะว่า 1 คือถ้าเทียบเป็นความน่าจะเป็นอ่ะ OnSight คิดว่า Shakur Stevenson สภาพจิตใจฟอร์มของเขาในทุกๆไฟท์ที่ผ่านมา OnSight คิดว่า Shakur Stevenson เขาต่อยชัวร์กว่า แต่ถึงแม้ว่า Teofimo เขาจะมีฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาขึ้นเนี่ยมันก็น่ากลัวมากๆสำหรับ Shakur นะ ถ้า Teofimo เขาฟอร์มติดเมื่อไหร่นี่ อย่างที่ทุกคนเห็นนะเขาก็ชนะโลมามาแล้ว แล้วก็ชนะจอชเทเลอร์มาได้ ซึ่งทางจอชเทเลอร์แล้วก็โลมาก็เป็น southpaw เหมือนกัน มันเลยเป็นเรื่องน่ากลัวที่ Shakur Stevenson ที่ต่อย southpaw และมันอาจจะเป็นการ์ดที่ TO เขา ถนัดก็ได้นะ แต่มันก็จะมีแมตช์หนึ่งที่ทำให้ OnSight ไม่มั่นใจ นั่นก็คือตอนที่เขาเจอกับเจเมนออทิสที่ในแมตช์นั้นอ่ะมันก็เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างน่าเบื่อ เพราะว่าเจเมนออทิสเขาก็ต่อยไม่เน้น entertain เหมือนกัน แล้วก็ต่างคนต่างจะรอเคาน์เตอร์ มันเลยทำให้แมตช์นั้นมันไม่ค่อยออกหมัดเยอะสักเท่าไหร่ และมันก็ดูเหมือนว่า TO เขาเดินเกมยากมากในแมตช์นั้น ก็นั่นแหละ Shakur Stevenson น่าจะชนะด้วยคะแนน อ๋อเออ ลืมเสริมอยู่เรื่องหนึ่งนั่นก็คือ OnSight ไปฟัง interview ตอนที่ Shakur และ TO เขา face off กันอ่ะ มันมีอยู่moment หนึ่งเหมือน TO เขาบอกว่าเขาจะทำยังไงก็ได้ให้เขาชนะ และเขาจะต่อยในที่ที่บางคนอาจจะคิดว่ามันอาจจะฟาวหรือไม่ฟาวก็ได้ ซึ่ง OnSight ตีความตรงนี้นะ OnSight คิดว่าเขาจะต่อยไปที่มือของ Shakur Stevenson หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า Shakur Stevenson เขามีปัญหาที่มือเออ เราก็ต้องมาดูกันว่าไอ้ที่ TO เขาสื่อมันคืออะไร แล้วก็มันจะเป็น key สำคัญในการทำให้ TO เขาชนะในแมตช์นี้หรือเปล่า แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดู นั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรละ bye.
<laughs> So long, suckers.